วิญญาณแห่งความเศร้า ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบและห่างไกลจากเมืองใหญ่ มีบ้านร้างหลังหนึ่งตั้งอยู่บนเนินเขา บ้านหลังนี้เคยเป็นที่พักของครอบครัวเล็กๆที่มีความสุข ครอบครัวนี้ประกอบด้วยพ่อ แม่ และลูกสาวคนหนึ่งชื่อลินลี่ ลินลี่เป็นเด็กที่สดใสและน่ารัก เธอมีความสุขกับชีวิตที่เงียบสงบและความรักของพ่อแม่ แต่ชีวิตที่สงบสุขนั้นกลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อคืนหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ในคืนที่ฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องดังสนั่นไปทั่วหมู่บ้าน ลินลี่ถูกพบว่าเสียชีวิตในห้องนอนของเธอ ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลและดวงตาที่เปิดกว้างด้วยความหวาดกลัว พ่อและแม่ของเธอไม่สามารถทำใจได้กับการสูญเสียลูกสาวที่รัก พวกเขาโศกเศร้าและทิ้งบ้านไปโดยไม่หันกลับมา หลายปีผ่านไป บ้านหลังนั้นกลายเป็นบ้านร้างที่ถูกทอดทิ้ง ชาวบ้านเริ่มพูดถึงเสียงร้องไห้ของเด็กสาวที่ได้ยินในยามค่ำคืน มีคนบอกว่าเห็นเงาของลินลี่ที่หน้าต่าง และวิญญาณของเธอยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านนี้ วันหนึ่ง เอมม่า นักศึกษาแพทย์ที่กำลังศึกษาเรื่องวิญญาณและความลึกลับ ตัดสินใจที่จะพิสูจน์เรื่องราวของบ้านร้างนี้ เอมม่าเดินทางมาถึงหมู่บ้านในยามเย็นและพบกับบรรยากาศที่เงียบสงบแต่ก็น่ากลัว เธอได้ยินเรื่องราวจากชาวบ้านเกี่ยวกับลินลี่และวิญญาณของเธอ เอมม่าตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจบ้านร้างในคืนนั้น เมื่อเธอเข้ามาในบ้าน บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเศร้าและหนาวเยือก เธอเดินสำรวจห้องต่างๆ พบกับภาพถ่ายเก่าของครอบครัวที่เคยอยู่ที่นี่ เธอเห็นภาพลินลี่ในช่วงเวลาที่มีความสุข และพบกับตุ๊กตาเก่าๆที่วางอยู่บนเตียงของเธอ ในขณะที่เอมม่ากำลังสำรวจห้องนอนของลินลี่ เธอได้ยินเสียงกระซิบที่เบาๆและเสียงร้องไห้ของเด็กสาว เอมม่ารู้สึกหวาดกลัวแต่ก็ตัดสินใจที่จะไม่ถอยหนี เธอพยายามสื่อสารกับวิญญาณของลินลี่ ลินลี่ ถ้าเธออยู่ที่นี่ ฉันอยากจะช่วยเธอ บอกฉันว่าต้องทำอย่างไร ทันใดนั้น เงาของลินลี่ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าต่าง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและน้ำตา ลินลี่พูดว่า ช่วยหนูด้วย หนูไม่สามารถไปหาพ่อแม่ได้ หนูกลัวและหนาวเย็นที่นี่ หนูอยากกลับไปหาพวกเขา เอมม่ารู้สึกถึงความเศร้าและความหวาดกลัวของลินลี่ เธอจึงตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของลินลี่และหาทางช่วยวิญญาณของเธอให้สงบสุข เอมม่าพบว่าในคืนที่ลินลี่เสียชีวิต มีเสียงฟ้าร้องและฝนตกหนัก มีหลักฐานที่ชี้ว่าอาจมีคนเข้ามาในบ้านในคืนนั้น เธอเริ่มสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมจากชาวบ้านและพบว่ามีชายคนหนึ่งที่เคยมีประวัติการลักพาตัวและฆาตกรรม ชายคนนี้ถูกจับกุมและถูกตัดสินจำคุก แต่ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเขาเป็นผู้ลงมือฆ่าลินลี่ เอมม่าตัดสินใจที่จะไปพบกับชายคนนั้นในเรือนจ เมื่อเธอไปถึงเรือนจำชายคนนั้นยอมรับว่าเขาเคยพยายามจะลักพาตัวลินลี่ในคืนนั้นแต่เธอต่อสู้และหนีรอดไปเขาอ้างว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าเธอเอมม่าเริ่มสงสัยว่าอาจมีบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่านั้น เธอกลับไปที่บ้านร้างและพยายามสื่อสารกับวิญญาณของลินลี่อีกครั้งลินลี่ช่วยบอกฉันเถอะว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นฉันต้องการรู้ความจริงวิญญาณของลินลี่ปรากฏตัวอีกครั้งและนำเอมม่าลงไปที่ห้องใต้ดินที่นั่นเธอพบกับบันทึกของแม่ลินลี่ที่ซ่อนอยู่ บันทึกนั้นเล่าว่าแม่ของลินลี่รู้ว่ามีคนพยายามจะลักพาตัวลูกสาวของเธอในคืนนั้นเธอพยายามจะปกป้องลินลี่แต่เกิดการต่อสู้ลินลี่ได้รับบาดเจ็บและแม่ของเธอไม่สามารถช่วยเธอได้ทันแม่ของลินลี่เต็มไปด้วยความเสียใจและความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถปกป้องลูกสาวได้เธอจึงตัดสินใจเขียนบันทึกนี้เพื่อบอกความจริงและขอให้อภัย เอมม่ารู้สึกถึงความเจ็บปวดของแม่ลินลี่และรู้ว่าความจริงทั้งหมดถูกซ่อนเร้นเพราะความรักและความเสียใจของแม่เธอตัดสินใจที่จะทำพิธีสวดมนต์และขอวิญญาณของลินลี่ให้สงบสุข ในคืนนั้นเอมม่าทำพิธีสวดมนต์และขอให้วิญญาณของลินลี่ได้พบกับความสงบสุขเธอเห็นวิญญาณของลินลี่ปรากฏตัวอีกครั้งครั้งนี้ลินลี่ดูสงบและยิ้มออกมาเธอกล่าวว่าขอบคุณค่ะตอนนี้หนูรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยหนูจะไปหาพ่อแม่และอยู่กับพวกเขาตลอดไป วิญญาณของลินลี่ค่อยๆหายไปในแสงสว่างเอมม่ารู้สึกโล่งใจที่สามารถช่วยวิญญาณของลินลี่ได้พบกับความสงบสุขเธอกลับไปยังเมืองใหญ่พร้อมกับความรู้สึกที่ได้ทำสิ่งที่ดีและทำให้เรื่องราวเศร้าสยองขวัญนนี้ได้พบกับจุดจบที่สมหวัง เรื่องราวของบ้านร้างแห่งความรักที่ถูกทอดทิ้งวิญญาณแห่งความเศร้าจะกลายเป็นตำนานที่เล่าขานต่อไปในหมู่บ้านความรักและความเสียใจของแม่ลินลี่จะไม่มีวันถูกลืมเลือนและวิญญาณของลินลี่จะได้พักผ่อนในความสงบสุขตลอดกาล